ก่อนเป็นวัดร้างโบราณ สืบสาน 2524 พระมหาราชครูเกษรา ปัญญาปรมาติกาจารย์ จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสาน เวลาผันผ่าน 131 ปีนานไกล วัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตา เจ้าน้อยบุญทาวงศาข้าหลวงปวงเชียงใหม่ ปกครองหัวเมืองฟ้า ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี
เจริญสุข ศรัทธาสาธุชน ญาติโยมท่านพุทธบริษัทตั้งหลาย วันนี้รายการธรรมประทีปส่องต่าง ก็ได้มาพบปะกับ พ่อแม่พี่น้อง ศรัทธา สาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ 31 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2566 ซึ่งตรงกับ เดือนอ้ายเหนือ เดือนสามใต้ เดือนอ้ายเหนือเดือนสามใต้ แรมสี่ค่ำญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย อากาศท้องถิ่นในวันนี้ก็รู้สึกว่าเย็นพอสมควร อากาศเย็นอากาศหนาวย่างเข้ามา ก็ทำให้เป็นหวัดเป็นอานนะเป็นหวัดเป็นอานเป็นไข้น้อยๆญาติโยมอันนี้ก็ได้รับผลกระทบ ตี้อาตมาภาพก็เป๋นไข้ เป๋นหวัดเป๋นอาน เสียงจะพัดเพี้ยนไป บ่เหมือนเก่าเหมือนเดิมเนาะ ก็อุตส่าห์ฟังไป ได้มาปะมาปบศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนตังหลายวันนี้ สิ้นเดือน สิ้นปี๋ พุทธศักราช 2566 ญาติโยม สิ้นเดือนสิ้นปี๋พุทธศักราช 2566 ส่งท้ายปี๋เก่า แล้วก็จะต้อนรับปี๋ใหม่ ปี๋ใหม่ วันพรุ่งนี้ก็เป๋นปี๋ใหม่วันตี้ 1 ละ ตี้ 1 มกราคม พุทธศักราช 2566 ในช่วงส่งท้ายปี๋เก่าต้อนรับปี๋ใหม่ ก็ยังมีก๋านทำบุญ หรือมีก๋านสร้างสมบุญญาบารมีหื้อเกิดขึ้น โดยกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ได้จัดหื้อมีก๋านสวดมนต์ข้ามปี๋ ญาติโยมท่านสาธุชน ทางอำเภอฝางเฮาก็จัดตี้บริเวณศูนย์กลางนะ จัดบริเวณตี้สวนป่าอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิว นี่ก็ญาติโยมก็ตั้งแต่ 10 โมงเมื่อคืน 22 นาฬิกานี่ก็มาจุมาจุมมารวมกั๋นได้ ได้จัดเก้าอี้ไว้ประมาณ 200 ตั๋ว นั่งเก้าอี้เอาเนาะ นั่งปื๊นมันลำบาก บางคนก็หัวเข่าอะหยังบ่ค่อยดีเต้าตี้ควร นั่งเก้าอี้มาก่อนก็ได้นั่งเก้าอี้ อันนี้เชิญชวนญาติโยมท่านสาธุชน สำหรับก๋านแต่งเนื้อแต่งตั๋วนะก็เอาเรื่องของธรรมดา มีเสื้ออุ่น มีหมวกอุ่น มีถุงน่องถุงเท้า บ่หื้อตี้เฮาจะลำบากเรื่องความเหน็บความหนาว แต่งตั๋วเป๋นธรรมดา ทางวัดได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอฝางมาเป๋นต้นเป๋นประธานในก๋านสวดมนต์ข้ามปี๋ พอเถิง 24 นาฬิกาเตี้ยงคืน ก็มีก๋านเจริญชัยมงคลคาถา แล้วก็ญาติโยมก็ชัยโยโห่ร้อง เสร็จแล้วก็จะได้รับคำอวยพรจากพระสงฆ์ จากท่านนายอำเภอฝาง หื้อเราได้อยู่เย็นเป๋นสุขเจริญรุ่งเรืองในปี๋พญานาค ปี๋นาคตี้จะมาในปี๋พุทธศักราช 2567 นะ ญาติโยมท่านสาธุชน รุ่งขึ้นวันตี้ 1 ก็จะมีก๋านทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งขนมนมเนยผลหมากรากไม้ ญาติโยมก็เตรียมตั๋วกั๋น พระสงฆ์องค์เณรก็จะได้มารวมตี้ศาลาก๋านเปรียญของวัดพระบาทอุดม เปื้อมาฉันจังหัน ข้าวต้มเจ๊า แล้วก็น้ำชากาแฟ เสร็จแล้วลงทางทิศใต้ ทางบันไดนาคทิศใต้ก็รวมกั๋นเป๋นขบวน เป๋นเส้นเป๋นสายของตุ๊เจ้าพระสงฆ์จ๋ำนวนตังหลายนั้นก็คือ 99 รูป เก้าหน้ามงคลเกิดขึ้นกับญาติโยม แล้วออกรับบิณฑบาต ผ่านหน้าวัดจองออก ผ่านสี่แยกหนองอึ่งไปทะลุออกข้างๆ ครัวหลวง แล้วก็ทะลุตี้ตลาดป่าบง แล้วก็เลี้ยวขวาไปต๋ามถนนฝางแม่อาย แล้วก็เลี้ยวขวาตี้ปั๊มเฮียจิตเก่า ไปต๋ามถนนท่าแป พอมาเถิงตี้สี่แยกไฟ สี่แยกพระนางสามผิว สี่แยกไฟแดง แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงผ่านหน้าตี้ว่าก๋านอำเภอ แล้วก็ตรงไปผ่านตลาดสดเจ้าฝาง ผ่านสี่แยกกสิกรไทย แล้วไปเถิงตลาดโชคธานี แล้วก็วักวิกวักกบ แล้วกลับตี้ตลาดโชคธานี เลี้ยวขวา แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็มาเถิงสี่แยกกสิกร เลี้ยวซ้ายไปต๋ามถนนสวนดอก ไปเถิงสวนดอก สี่แยกสวนดอก แล้วก็เลี้ยวขวาไปต๋ามถนนสวนดอก ท่านางพระนางสามผิว ไปเถิงหั้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นวัด นี่กำหนดงานกำหนดก๋าน เส้นทางก๋านออกรับบิณฑบาตขึ้นปี๋ใหม่ ทางคณะสงฆ์ร่วมกับเทศบาลตำบลเวียงฝาง หน่วยเทศกิจ และก็ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน ออกมาใส่บาตรขึ้นปี๋ใหม่ ต้อนรับปี๋ใหม่ เป๋นสิริมงคลแก่ตนแก่ตั๋ว ของอะหยังก็ได้ใส่บาตร เป๋นข้าวสารอาหารแห้งเตรียมพร้อมๆ ของตังหลายตี้เป๋นของตี้มันบ่บูดบ่เกื้อ เป๋นบะหมี่ เป๋นปัจจัย เป๋นอย่างต่างๆ นี่เฮาก็จะได้รวบรวม รวบรวมจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ที่จะเกิดมีขึ้นในวันเสาร์ตี้ 13 เดือนมกราคมนะ ญาติโยม เดือนมกราคมนี้จะได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติวันเสาร์ตี้ 13 นี่ก็แจ้งกำหนดการงานหื้อญาติโยมท่านสาธุชนตังหลายรับทราบ และวันตี้ 3 มกราคม เฮาก็จะได้ประกอบพิธีสืบจะต๋าหลวง ก่อนจะมีพิธีสืบจะต๋าหลวง เฮาก็จะมีก๋านบวงสรวงตี้ลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝาง และวางศิลาฤกษ์ แผ่นหินศิลาฤกษ์ในก๋านตี้จะสร้างพลับพลาตี้ประทับของเจ้าน้อยมหาวงศ์หรือเจ้าน้อยบุญทาวงศา อันนี้ก็หลังจากนั้นมาก็ขึ้นมาประมาณ 7 โมง 7 โมง 21 นาทีนะ วางฤกษ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ขึ้นมาตี้บนสำนักปฏิบัติธรรมวิปัสสนา ณ บ่อสวา แห่งตี้ 21 เพื่อได้มาประกอบพิธีสืบโหราจะต๋า และก็จะมีข้าวต้มเลี้ยงต๋อนเจ๊าแก่ศรัทธาญาติโยมตวย อันนี้แจ้งกำหนดก๋านงานวันตี้ 3 วันตี้ 3 ก๋านสืบจะต๋าหลวงนี้ก็ได้นิมนต์ตุ๊เจ้าพระสงฆ์ตังนอกวัดในวัดประมาณ 21 รูปนะ 21 รูป ก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากป้อแม่ศรัทธาสาธุชน ได้เป๋นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เป๋นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา สังไทยทาน ยอดสังชุดละ 500 บาท ก็ดังตี้ได้ประกาศไว้ทุกวัน ทุกวัน ก็มีมาเพิ่มเติมนะ ญาติโยมนะ เพิ่มเติม ตะวานี้วันเสาร์ ก็มีผู้มีจิตศรัทธารับสังสืบจะต๋า มีป้อแก่นทาเป็ง รับทำบุญสังฆทานนึ่งสัง 500 บาท แล้วก็ยังมีแม่คำเกื้อกรุณวงศ์ บ้านหัวฝาย ฮองสังสืบจะต๋า 500 บาท และพร้อมกั๋นนั้น ญาติโยมก็ได้เตรียมซอง เตรียมหยังเขียนจื้อเขียนนามไว้ เพื่อจะได้นำซองนั้นมาร่วมในโขงจะต๋า ตี้วันตี้ 3 ถ้าเฮามาได้ก็มาเน่อญาติโยม และวันนั้นก็จะได้แจกปฏิทินแหมรอบนึ่ง หื้อแก่ผู้ตี้มาประกอบพิธีในงานสืบจะต๋าหลวง ปฏิทินพื้นเมืองฉบับของรัฐวัดธาตุคำเจียงใหม่ ตี้แจ้งกำหนดก๋านงานหื้อญาติโยมท่านตังหลายรับทราบ ตะวานี้ก็มีโยมสวาท นางรัตดา เครืออุ่นเรือน พร้อมโดยลูกเต้าบุตรธิดา รับเป๋นเจ้าภาพหน้าต่างบานกระจกนะ หน้าต่างบานกระจกของวิหารองค์พลาพระเจ้าระแข่งหนึ่งชุดนะ หนึ่งชุดญาติโยม 3,500 บาท โมทนาสาธุเน่อ หน้าต่างบานกระจกนี่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ยังขาดเจ้าภาพเจ้าศรัทธา สำหรับตี้ได้ประกาศว่ามีไฟระย้า ไฟระย้าตี้เป๋นพวง ติดอยู่ในวิหารพระเจ้าระแข่ง มีทั้งหมดสี่ชุดนะ สี่ชุดนี้หมดแล้วเลยญาติโยมนะ มีเจ้าภาพหมดเรียบร้อยแล้ว ชุดตี้นึ่งก็คุมชมรมผู้ปฏิบัติธรรมประจำวันเสาร์ ชุดตี้สองก็คือคณะลูกหลานของป้อหมวดชื่น แม่สมบูรณ์ วงศ์เทพ ตระกูลวงศ์เทพนะ ชุดตี้สามก็คุณระพีพันธ์ เครือโย เจลัน หลัง ธ.ก.ส. ฝาง นี่เป๋นชุดตี้สาม ชุดตี้สี่ก็ของแม่ศรีพันธ์ วุฒิลักษณ์ แม่ศรีพันธ์ วุฒิลักษณ์ นี่สี่ชุดหมดละ ญาติโยมท่านสาธุชน ก็เหลือเนี่ยก็เหลือ อันนี้เหลือหน้าต่างนะ หน้าต่างก็เหลือประมาณสักสี่ชุด สี่ชุด ชุดละ 3,500 บาท ทั้งหมดมี 16 ชุด ญาติโยม ใผจะเป๋นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ก็ติดต่อตี้อาตมาภาพ ก็จะได้เขียนจื้อเขียนนามขึ้นปี๋ใหม่เนี่ย เฮาจะได้ไปเฉลิมฉลองกั๋นปุ้น ตี้เดือนมีนาคม เดือน 6 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 ญาติโยม 67 สำหรับญาติโยมตี้จะเป๋นเจ้าภาพจ้อตุง ตุงนี่ก็มาติดต่อตี้คุณสายใจ๋ หาญตระกูลนะ ญาติโยมนะ คุณสายใจ๋ หาญตระกูลนี่ก็เปิ้นได้หาตุงอย่างยาว 12 ราศี แล้วก็มีก๋างตุง มีเสาตุงเรียบร้อยพร้อมสรรพ แล้วก็มีคนขุดคนฝังเรียบร้อยหมด ตี้คุณสายใจ หาญตระกูล ตี้บริเวณสวนป่าอนุสาวรีย์พระเจ้าฝาง เฮาจะฝังจ้อตุงนี่ก็วันตี้ 1 มีนาคมนะ ญาติโยม วันตี้ 1 มีนาคม อันนี้จะปักจ้อปักตุงตังหลาย ประดับประดา ทำบุญเฉลิมฉลองปอยหลวงของเฮา ปอยหลวงตี้จะฉลองนั้นก็มีวิหารพระเจ้าละแข่งตี้เฮาได้บูรณะปฏิสังขรณ์ หมดไปล้านกว่าบาทนะ ญาติโยมนะ ล้านกว่าบาท และปอยหลวงต้านมาก็คือบูรณะเจดีย์ อุโบสถ วิหาร รายรอบต่างๆ อันนี้หมดไป 2 ล้านกว่าบาท และปอยหลวงแหมต้านนึ่งก็คือตี้ได้แป๋งหอฉันโรงครัวใหม่ อันนี้เสี้ยงไป 1,800,000 กว่าบาทเนี่ย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วญาติโยมนะ เฮาก็จะได้จดรายจื้อรายนาม เขียนจื้อเขียนนามของศรัทธาญาติโยม ติดศาสนวัตถุต่างๆ เพื่อจะได้ประกอบพิธีทำบุญสุนตาน ถวายไว้ในพระพุทธศาสนานะ พระพุทธศาสนา เพื่อจะได้เป็นสักขีพยานว่าครั้งนึ่งหนนึ่ง เราได้จ้วยกั๋นบูรณะปฏิสังขรณ์ไว้ในพระพุทธศาสนาวัดวาอาราม อย่างตี้วัดพระบาทอุดมนี่ เฮาก็ได้ขออนุญาตจากกระทรวงมหาดไทย เปลี่ยนชื่อใหม่ญาติโยม เปลี่ยนชื่อใหม่นั้นบ่ใจ้ว่า คือเพิ่มเป๋นจื้อเดิมจื้อว่าวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวา ทีนี้ตี้เฮาเพิ่มนั่นก็คือวัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสาวา อันนี้ก็ได้ห้างป้ายจื้อไว้เรียบร้อย แล้วก็ไอ้แสงหินอ่อนจากสันทรายเปิ้นก็จะมาติดป้ายเนี่ย ภายในเดือนมกราคม และสิ่งของต่างๆ อย่างองค์พลาพระเจ้าละแข่งนี่ ช่างก็ก่ำลังทำ ก่ำลังทำก็จะมาติดตั้งเดือนมกราคมนี้เสร็จเรียบร้อยทุกประก๋านนะญาติโยม แจ้งหื้อศรัทธาสาธุชนญาติโยมตังหลายฮับทราบมา ณ โอกาสนี้ วันนี้จะเอาสาระธรรม สาระธรรมมาฝากหื้อแก่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนตังหลาย เรื่องของความสุข ญาติโยมนะ เรื่องของความสุข สุขกถา ว่าด้วยสิ่งที่นำสุขมาให้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกขุททกนิกายธรรมปทกถา เล่มที่ 25 หน้า 184 พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุโข พุทธานะมุปปาโท สุขาสัทธัมมเทสนา สุขาสังฆัสสะสามัคคี สมัคคนังตาโปสุโข ซึ่งแปลเป็นไทยไปใจความว่า การเสด็จอุบัติของพระพุทธเจ้า ทุกพระองค์นำความสุขมาให้ การแสดงธรรมของสัตบุรุษนำสุขมาให้ ความพร้อมเพรียงของหมู่นำความสุขมาให้ ความเพียรพยายามของหมู่พร้อมเพรียงก็นำสุขมาให้เช่นเดียวกันก็จะได้อธิบายคือท่านทั้งหลายได้รับทราบภาษิตบทหนึ่งว่าสุโขพุทธา นำมุปปมาโท การเสด็จอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยทุกพระองค์นะญาติโยมนะ พระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ธรรม และเป็นองค์เอก เป็นพระบรมศาสดาของเราชาวพุทธทั้งหลาย ก็ทำให้เราชาวพุทธทั้งหลายได้มีความสุข มีความสุขในการรับฟังคำสอนของพระพุทธองค์ น้อมเอาหลักธรรมคำสอนพุทธองค์นั้นมาประพฤติปฏิบัติให้ เมื่อเราได้รับคำสอนของพระพุทธองค์ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาก็นำความสุขมาให้ เพราะฉะนั้นการอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นี่นำความสุขมาให้นี่เป็นข้อหนึ่ง สุขาสัทธรรมเทศนา สุขาธรรมเทศนาการได้แสดงธรรมของสัตบุรุษนำความสุขมาให้ สัตบุรุษนี่คือท่านผู้รู้นะเป็นนักปราชญ์ เป็นนักปราชญ์ย่อมนำความสุขมาให้เราและท่านทั้งหลายที่เราได้สดับรับฟัง สัตบุรุษมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นประธานที่ได้แสดงธรรม ได้ฟังธรรม ได้ฟังสวดโยโกห้อง ได้รับน้ำมนต์พุทธมนต์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็นำความสุขความปลื้มปีติยินดีนำความสุขมาให้เช่นเดียวกัน สุขาสังฆสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่นำสุขมาให้ความพร้อมเพรียงของหมู่ของคณะ จะทำหยังเฮ็ดหยังอยู่ร่วมกั๋น หื้อมีความรักความผูกพัน ความสมานสามัคคีพร้อมเพรียงกั๋นเนี่ย เป๋นเหตุแห่งนำมาความสุขเน่อญาติโยม เพราะฉะนั้นก็เริ่มต้นตั้งแต่สังคมในบ้านในเฮือน สังคมชุมชนต่างๆ มาถึงตำบล อำเภอ ประเทศชาติบ้านเมือง ก็จะได้นำความสุขมาให้ สุขาสังฆัสสะสามัคคี นำความสุขมาให้ นี่เป๋นข้อตี้สาม ความพร้อมเพรียงของหมู่ของคณะ ข้อตี้สี่ สมัคคานังตโปสุโข ความเพียรของผู้พร้อมเพรียงเนี่ยนำสุขมาให้ ความเพียรพยายามนะญาติโยม ของหมู่ของคณะ ความพร้อมเพรียงเนี่ยนำสุขมาให้ เพราะฉะนั้นเหตุที่จะเกิดความสุขนี่ก็ การที่เราได้มาพบพระพุทธศาสนา มีพระบรมศาสดา มีพระพุทธเจ้าของเราได้มาตรัสรู้ธรรม นี่ และนอกจากนั้นก็ เฮาได้ฟังธรรม ได้ฟังธรรม ได้ฟังพระธรรมเทศนา ก็สามารถที่ชำระจิตใจของตนเอง ชโลมจิตใจตนเอง ได้ยินได้ฟังนำสุขมาให้ และความพร้อมเพรียงของหมู่ของคณะ ทุกท่านทุกคน ตั้งแต่ครอบครัว ป้อแม่ ลูกหลาน ญาติมิตร ปี้น้องวงศ์วาน เป๋นเหตุแห่งความสุข และความเพียรพยายามของหมู่ของคณะ ความเพียรพยายามเยียะจาใด เฮาจะเพียรพยายามตี้จะหื้อมีความสุข เกิดขึ้นกับหมู่กับคณะ ก็นำความสุขมาให้ เพราะฉะนั้นสาเหตุตี้จะนำความสุขความเจริญมาสู่เฮานี่ก็ ดังตี้ได้อธิบายหื้อท่านตังหลายได้รับทราบ ได้รับทราบ เพราะฉะนั้นวันนี้ความสุขตังหลายตังปวง 365 วัน ญาติโยม หื้อได้ตรวจต๋าในชะต๋าชีวิตของเฮา เวลามันขึ้นมันลง มันเยียะหยังบ่ถูกต้อง บ่ถูกหวยรวยเบอร์ <laughs> ก็อย่างใด อย่างตะวานี่หวย หวยนี่มันเป๋นหอนะ หวยหุย ญาติโยมนะ มันหอนี่หอหุยหาย บางทีก็สตางค์ก็หายไป สิ่งตี้เฮาหวัง สิ่งตี้เฮาหวัง กำโบราณว่า กำฝันแน่แต๊บ่แป๊เลขบุญ ยังใหม่ละปูนเหลือก้าเตียวก้อม โอ้ อะหยังตรงโต๊ะใส่หมดนะญาติโยมนะ เฮาซื้อหวยก็ดี ซื้อแต่ปอดีปอดี อาจสักใบสองใบ ญาติโยม อย่าไปหวังจ๋นเกินไป เฮาก็ว่าหวังจ๋นเกินไป ความหวังความผิดหวังมันอยู่นะ เลขเปิ้นหมุนตี้กรุงเทพฯ เฮาอยู่เพ่ก็ลุ้นเอา ลุ้นเอาเนี่ย แต่ว่าหวยออก ก็เป๋นหยังญาติโยม ก็ว่ากั๋นใหม่ ตั้งใจ๋ ปี๋ใหม่สำรวจตั๋วเก่าตั๋วเองว่า เฮาทำอะหยังขาดตกบกพร่อง คือตั้งอกตั้งใจ๋ทำขึ้นปี๋ใหม่ปี๋ 2567 เลข 6 กับเลข 7 เลข 6 นี่เลขของวันศุกร์ เลข 7 เลขวันเสาร์นะ ศุกร์เสาร์ก็จะนำมาแห่งความสุขความเจริญ ถ้าเฮาได้ตั้งใจ๋ประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นเริ่มแรกส่งท้ายปี๋เก่าต้อนรับปี๋ใหม่ ก็ญาติโยมก็ได้สวดมนต์ข้ามปี๋ สวดมนต์ข้ามวันข้ามเดือนข้ามปี๋นะ ตี้ลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝาง หรือทุกวัดวาอาราม ทุกวัดทุกตำบล ตะวาเจ้าคณะตำบล เลขาตำบล หน่วยอบรมประชาชนประจ๋ำตำบล เปิ้นก็มารับไฟพระฤกษ์ ไฟพระฤกษ์ตี้ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆปรินายก เพื่อประทานไฟพระฤกษ์ คือเขาได้นำไฟนั้นไปจุดสวดมนต์ข้ามปี๋ เป๋นสิริมงคลแก่สถานที่ แก่ตนตั๋ว แก่ชุมชน ประเทศชาติ บ้านเมือง วัดวาอาราม เพราะฉะนั้นคืนนี้ญาติโยมนะ ได้มาร่วมสวดมนต์ข้ามปี๋ อันนี้ก็แจ้งกำหนดก๋านงานหื้อต้านตังหลายฮับทราบ กำเดียว 8-9 โมงนี่ทางวัดทุ่งจำลอง ทุ่งจำลอง ตำบลแม่งอน ตำบลแม่งอนนี่เปิ้นจะมีก๋านฟังพระธรรมเตสนาแบบมหาจาติ เหนือมหาจาตินะ หลวงพ่อก็จะไปเปิดงานตี้หั้น เปิดงานเสร็จเรียบร้อย บ่ได้มีเวลาตี้จะเตสน์นะ เปิดงานแล้วก็จะมาร่วมยกช่อฟ้าอุโบสถตี้วัดห้วยโจ้ ตำบลแม่ข่า เช่นเดียวกั๋น นี่ก็แจ้งญาติโยมต้านสาธุชน เมื่อคืนบึดก็จะไปเตสน์ตี้วัดพระธาตุปู่แช่ พระธาตุปู่แช่ ตั้งแต่ 9 โมง 9 โมงเถิง 10 โมง 10 โมงแล้วก็ปิ๊กมาร่วมสวดมนต์ข้ามปี๋ตี้ลานอนุสาวรีย์พระเจ้าฝาง พร้อมเพรียงกั๋นนะญาติโยม เอาละ วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องตาง ได้มาปะมาปบญาติโยมท่านสาธุชน ก็สุ้มเสียงก็ติดหวัดติดอานพอสมควร ขอความผาสุกความเจริญความมีธรรม จงมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านตังหลาย รายการธรรมะประทีปส่องตางต้องขอลาก่อน ขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหรรษา ด้วยธรรมะขององค์พระพุทธา ได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็น ขอเจริญพร
แคว้นแดนกำเนิด เกิดมา บ้านสันป่าคา อำเภอแม่อาย ตำบลแม่สาว ของเมืองเชียงใหม่ แดนในถิ่นเหนือลานนา จิตใจผ่องใสเป็นทุน มีการุณมีจิตเมตตา ใฝ่หาธรรมะน้อมนำ โยมพ่ออุ่นแม่ปอมหิงสา บิดามารดา ผู้เลี้ยงดู เส้นทางธรรม น้อมนำคำชู
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วม